วันนี้เราอยู่กับรถคันนี้คันใหญ่มาก ซึ่งเป็นของคุณบิลกินนะคะ ต้องขอบคุณมากเลยคุณบิลกินที่เอารถเข้ามารับบริการติดตั้งฟิล์มกรองแสงแล้วก็ wrap ใส่กันรอยเนี่ย คันนี้นะคะ เทียบเท่ากับไซส์ Alphard นะ XXL นะคะ สวัสดีค่ะวิวีนะคะ วันนี้เราอยู่กับรถคันนี้คันใหญ่มาก ซึ่งเป็นของคุณบิลกินนะคะ ต้องขอบคุณมากเลยคุณบิลกินที่เอารถเข้ามารับบริการติดตั้งฟิล์มกรองแสงแล้วก็ wrap ใส่กันรอยเนี่ย นี่น่าจะคันที่ 4 เนาะคันนี้เป็นเบนซ์ G400D นะคะ ซึ่งเป็นคันใหญ่มากแต่ที่จะบอกให้เห็นก็คือว่าคุณบิลกินเนี่ยได้เอารถเนี่ยส่วนหน้าไปติด wrap กันรอยเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยมาให้เราอะติดส่วนหลังทั้งหมดเลยนะคะ คันนี้นะคะเทียบเท่ากับไซส์ Alphard นะ XXL นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ wrap ทั้งหมดซึ่ง detail อะอยากให้ทุกคนดูเลยว่าคือ detail มันเยอะมากสำหรับคันนี้นะ รวมถึงที่ใส่อันนี้ข้างหลังด้วย แล้วนอกเหนือจากนี้ก็คือ คุณบิวกินติดฟิล์มกรองแสงด้วยของ Solargard นะคะ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ไปดูขั้นตอนการติดตั้งเลยแล้วกันเนาะ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเจ้ารถ G-Class ของบิวกินนั่นเองนะคะก็มาที่ร้าน Wrap Room เนี่ยมากันบ่อยๆนะคะ มาชมมาเลือกสีอะไรก็ได้นะคะเผื่อวันใดโชคดีเหมือนถูกลอตเตอรี่จะเจอบิวกินที่ร้าน Wrap Room อันนี้นะคะเดี๋ยวจะพามาดูกันเลยสำหรับงาน wrap ใสกันรอยรอบคันนะคะ ที่ติดไปพร้อมทั้งฟิล์มกรองแสงค่ะนี่ เห็นไหมคะนี่มันก็จะทำให้รถเนี่ยเงาขึ้นนะคะคันนี้ฟิล์มกรองแสงโดย Wrap Room นั่นเองอ่ะพาเดินดูรอบคันเห็นไหมคะ การที่เราติดฟิล์มกรองแสงไปแล้วเนี่ยรถมันก็จะเงาขึ้น ช่วยกันรอย ช่วยให้น้ำไม่เกาะตัวรถนะคะ ช่วยให้รถสกปรกได้ยากขึ้นนั่นเอง พร้อมทั้งด้านนี้เลยค่ะเห็นไหมคะ ฟิล์มกรองแสงเนี่ย Black Phantom จุดเด่นเลยคือด้านนอกเขามืดด้านในเนี่ยโปร่งมองสบายนะคะ แต่ไม่ถึงกับโปร่งมากเท่ารุ่น XE ค่ะ แต่ก็ตัวนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้ววัยรุ่นก็ค่อนข้างจะติดกันเยอะค่ะสำหรับเจ้ารุ่น Black Phantom นะคะ แล้วราคาอยู่ที่ราคากลางๆด้วยค่ะ แถมยังกันร้อนได้ดีด้วยค่ะสำหรับเจ้าตัว Black Phantom ของ Solargard นั่นเองค่ะนี่ ฟิล์มกรองแสงนะคะ บอกเลยว่าที่ร้านเราเนี่ยติดอย่างเนี้ยบนะคะ เราไม่มีการตัดต่อฟิล์มนะคะ และในส่วนที่เป็นรถใหม่เนี่ยเราจะไม่ค่อยรื้อชิ้นส่วนรถออกมานะคะ เพราะว่ารถใหม่เนี่ยอยู่เดิมๆก็ดีกว่าเราเข้าใจลูกค้าค่ะ คันนี้นะคะไม่ได้ wrap แค่เจ้าสี่เหลี่ยมที่ตัวรถนะคะ เจ้ากลมๆด้านหลังใหญ่บึกอย่างนี้ ก็ wrap เช่นกันค่ะ ยังไงนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยอยาก wrap ใสนะคะ ยินดีให้บริการเลย wrap ใสที่ร้านเรานะคะ รอบคันเนี่ยแถมภายใน แถมไฟหน้า แถมไฟท้าย ไม่รู้จะแถมอะไรแถมขัดให้ด้วยนะคะ มูลค่านะคะ เริ่มต้นที่ 4 xxx 40,000 นั่นแหละค่ะ เท่านั้นเองนะคะสำหรับ wrap ใสของ Wrap Room ค่ะ มี warranty ให้นะคะ เป็น TPU เกรดรับประกันได้เลยว่างานดีแน่นอนค่ะ ยังไงถ้าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลย วันนี้จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พรุ่งนี้รถยังอยู่นะคะ ใครสนใจมาแอบกอดกระจกข้างรถบิวกินก็ได้นะคะ ที่ร้าน Wrap Room ค่ะ บ๊ายบาย